เปิดดวงเศรษฐีใหม่ งานพุ่ง ธุรกิจปัง รับโชคใหญ่ได้แล้วได้อีก คนโสด เนื้อหอมสุดๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เมขลาพยากรณ์ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือน ตามหลักของวิชาโหราศาสตร์ไทย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับดวงการงาน ดวงการเงิน ร่วมไปถึงดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนั่นเองค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เมขลาอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ ช่วยกดปุ่มติดตามให้หน่อยนะ และรวมไปถึงกดปุ่มไลค์จะได้เป็นกำลังใจให้กับเมขลาทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้รับชมรับฟังในทุกๆเดือนนั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์พร้อมๆกันได้เลยค่ะ คำพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน เดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การงาน และความรัก ซึ่งส่งผลในระดับที่น่าจับตามองดังนี้ การเงินเดือนนี้ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นทั้งเจ้าเรือนโชคลาภและเจ้าเรือนอริ โคจรมาทับเรือนการเงิน ส่งผลให้การเงินของชาวเมถุน ดูเหมือนจะดี มีโชค มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีรอยรั่ว รายจ่ายค่อนข้างมาก เงินเก็บยังไม่มั่นคงนัก ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนวินาศและบริวาร เข้ามาทับเรือนโชคลาภทำให้ควรระวังเรื่องการถูกหลอก หรือมีคนมายืมเงินแล้วทวงคืนยาก มีเกณฑ์สูญเสียเงินก้อนใหญ่ อย่างไรก็ตาม วันที่ หก มิถุนายน ดาวพระอังคารจะโคจรออกจากเรือนการเงิน ทำให้ภาระด้านการเงินจะเริ่มเบาลง รายจ่ายลดลง รายรับเพิ่มขึ้น ส่งผลให้การเงินมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัว จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินอีกครั้ง เสริมให้การเงินมั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน บางคนมีเกณฑ์โชคลาภแบบไม่คาดคิด การพูดเจรจาจะนำโชค และมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่นยำเป็นพิเศษ การงานถือเป็นช่วงเวลาดีมากของชาวเมถุน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานและคู่ครอง โคจรมาทับลัคนา ส่งผลให้การงานมีเสถียรภาพ มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคง โดยเฉพาะผู้ที่เคยตกงานหรือประสบปัญหาด้านงานในปีที่ผ่านมา ช่วงนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกชัดเจน ผู้ที่ทำงานประจำจะมีโอกาสเติบโต เลื่อนขั้น มีงานใหม่เข้ามาให้เลือก ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว โดยเฉพาะงานขาย งานเซลล์ จะได้ผลตอบรับดีมาก ขายดี เติบโตไว วันที่ สาม มิถุนายน ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนตนุ ลัคนา กลับมาอยู่ในตำแหน่งของตนเอง ทำให้ชาวเมถุนมีความมั่นใจ พูดจามีอิทธิพล เจรจาธุรกิจหรือพรีเซนต์งานจะเป็นที่ยอมรับ ส่งผลให้ได้รับภารกิจหรือโปรเจกต์ที่สร้างชื่อเสียงกับองค์กร แต่ต้องระวังไว้ว่า ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนมรณะ ยังทับเรือนการงานทำให้การทำงานในช่วงนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลง เดินทาง โยกย้าย หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หากทำงานกับบริษัทต่างชาติจะส่งผลดีมาก ความสัมพันธ์และการทำงานเป็นทีม ในช่วงกลางเดือนวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะจะย้ายมาทับลัคนา ส่งผลให้ชาวเมถุนต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ซึ่งแม้จะมีปัญหาเรื่องการกระทบกระทั่ง หรือการอิจฉาริษยา แต่ก็ยังมีโอกาสได้เจอมิตรแท้จากในที่ทำงาน หรือกลุ่มเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือกลุ่มดาวสำคัญในช่วงนี้คือ พระอาทิตย์ พระพฤหัส และพระพุธ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งส่งเสริมกัน เป็นสัญญาณว่าชาวเมถุนจะได้รับโอกาสสร้างชื่อเสียง โดดเด่นในวงการของตนเอง หรือได้รับเลือกเป็นตัวแทนองค์กร ความรัก เดือนนี้เรื่องหัวใจของชาวเมถุนน่าตื่นเต้นไม่น้อย ดาวพฤหัสเจ้าเรือนคู่ครอง โคจรมาทับตัวและอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนดีจากที่ทำงาน หรือจากกลุ่มเพื่อน มีคนเข้ามาให้เลือกมาก อาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดีขึ้น หากที่ผ่านมาแฟนมีปัญหาสุขภาพ ช่วงนี้สุขภาพจะดีขึ้น หรือหากความสัมพันธ์คลุมเครือ ช่วงนี้จะชัดเจนมากขึ้น มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่มั่นคง
สรุปภาพรวม การงานโดดเด่น มีโอกาสก้าวหน้า ได้รับความไว้วางใจ การเงินเริ่มคล่องตัว มีโอกาสร่ำรวยจากความสามารถของตัวเอง ความรักมีโอกาสเจอคนดี หรือความสัมพันธ์พัฒนาอย่างมั่นคง สิ่งที่ต้องระวัง ความขัดแย้งในที่ทำงาน การถูกหลอกยืมเงิน ศัตรูในคราบมิตร ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดเดือนนี้นะคะ หากชอบคำพยากรณ์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ